โล้ หนุนลูก ปีโป้มากินหนุนแล้วมา โป้มาเร็ว โป้มาแล้วลูก ให้ปีโป้ ให้พะโล้กินแจ็คฟรุตมั่ง แจ็คฟรุต อ่ะ มา โล้มาเร็ว อ่ะ โล้มา อ่ะ เร็ว กินไปลูก กินไป อย่าเหยียบ อ่ะ อ่ะ ไป กินไปลูก มันกินไม่กี่ชิ้นแล้วมันก็ไม่กินแล้ว กินสิลูก กิน กินเลย กินสิ เบื่อเหรอ กินบ่อยเบื่อ เบื่อขนุนอีก
พี่ก่อนน่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวโพดมาให้ปีโป้กินดีกว่า ปีโป้ชอบกินข้าวโพด โอเค เดี๋ยวไปซื้อข้าวโพดก่อน